สวัสดีครับ แมว <laughs> สวัสดีครับ พาชมบรรยากาศวัดนางตะเคียนนะครับ วัดนางตะเคียน เข้ามาชมโบสถ์นะครับ อุ๊ย มืด โอเค สว่าง โอ้โห สวยครับ เป็นโบสถ์ดั้งเดิมหรือเปล่า สวยอยู่ครับ รอยพระพุทธบาท โอ้โห น้ำอย่างสูงเลยอะ น้ำขึ้นแน่เลยเนี่ย โอ้ น้ำปิ่มนี้แล้วอ่ะ <laughs> น้อง โอ้ อันนี้เหมือนโบสถ์ดั้งเดิมอะ ผ่านกาลเวลานี้เขากำลังจะซ่อมแซมแล้วเนี่ย สวยครับ ภายในโบสถ์มีองค์พระสวยเลยครับ จะเห็นหลังคาเดิมอยู่นะ เจอเจ้าถิ่นด้วยแหละ น้องว่าไงครับ น้อง น้องเจ้าถิ่น โอ้โห เมียว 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 โอ้ น้องทักทายด้วย <laughs> สวัสดีครับ แมว <laughs> ศาลแม่ตะเคียนทับทิมทองนะครับ ได้เวลากลับแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย